You got to live it.
นะครับพายเรือ สิบถึงสิบสอง กิโลต่อวันครับ เล่นฟิตเนส มีการวิ่ง ยี่สิบ นาที หรือ สาม กิโลต่อวันครับ ก็จะมีเป็นชิงแชมป์โลก ยู ยี่สิบสาม ที่ประเทศฮังการี ชิงแชมป์โลกที่ประเทศรัสเซีย แล้วก็แมตช์สุดท้ายเป็นเอเชียนเกมที่ประเทศเกาหลีในเดือนกันยายนปีนี้ครับ ก็มี USANA ครับ เป็นสปอนเซอร์หลักครับ ก็คือพอได้รับอาหารเสริมของ USANA เราก็สามารถซ้อมได้เต็มที่ขึ้นครับ มีร่างกายที่แข็งแรงขึ้นครับ รู้สึกดีเวลาซ้อมครับ ก็ผลิตภัณฑ์ที่ผมชื่นชอบก็คือเป็นตัว Essential ครับ พอรับประทานเข้าไปทำให้เรารู้สึกสดชื่นครับในวันใหม่ก็คือเวลาเราซ้อมอย่างวันที่เราซ้อมหนัก เรากิน Essential เข้าไปปุ๊บตื่นเช้ามาวันถัดมาเราสามยังมีความรู้สึกว่าเฟรชชี่ยังสามารถซ้อมได้ต่อเนื่องและเต็มที่เหมือนเดิมครับ ก็ความมั่นใจตอนนี้นะครับสำหรับแมตช์การแข่งขันเอเชียนเกมที่ประเทศเกาหลีนะครับ ก็คือตอนนี้สภาพร่างกายและด้านการฝึกซ้อมก็อยู่ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ลึกๆก็คืออยากได้เหรียญครับ ก็ขอขอบพระคุณนะครับผลิตภัณฑ์ USANA นะครับที่เป็นสปอนเซอร์หลักให้กับนักกีฬาเรือพายทีมชาติไทยชุดเอเชียนเกมนะครับ แล้วก็เป็นอาหารเสริมที่นำพาเราไปสู่ความสำเร็จในการแข่งขันทุกแมตช์ครับ ขอบคุณครับ
You got to live it.